สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ก็แล้วกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอให้รวยๆทุกท่านทุกคน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสมาชิกใหม่นะครับ จะได้ รับรู้ทันท่วงทีนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ วันนี้มานำเสนอสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตร เด่นล่างระยะยาวนะครับ ระยะยาวๆ100 งวดขึ้นไปนะครับ ก็มีหลายสูตรมากนะครับ เพียงแต่ว่าแอดก็พยายามถ้ามีเวลาก็จะลงให้นะ มีทั้ง 4 สูตร สูตร 4 ตัว สูตร 5 ตัว สูตร 6 ตัว สูตร 7 ตัว สูตร 8 ตัว แต่งวดนี้ขอใช้สูตร 6 ตัว นะครับ เพราะว่าใช้มากก็ สูตรมันเยอะแยะนะครับ ใช้มากซื้อน้อย ถ้าสูตรไม่เดินก็จบเหมือนกันเนาะก็ เอาตามสมควรนะครับ ตามสมควรแล้วกัน สูตรเด่นล่าง100 งวดขึ้นไปนะครับ ก็สังเกตดูนะ ตัวเลขก็จะ เป็นไปในทางที่น่าสนใจนะ สูตรแรก 8 1 2 4 5 6 สูตร 2 1 2 6 7 8 9 สูตรที่ 3 2 3 4 8 9 1 สูตรต่อมาก็ 1 2 5 6 8 0 สูตรต่อมา 7 0 2 3 5 6 สูตรต่อมา 1 2 4 6 7 8 สูตรต่อมา 1 4 5 6 7 8 เนาะ ก็ ตัวเลข เมื่อจับมา วิเคราะห์ให้เห็นชัดๆก็จะ ประมาณนี้นะ เลข 2 ชนทั้งหมดเลย มีทุกสูตรนะครับ เลข 2 เนี่ย เลข 2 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 นะ ชน 2 เพราะฉะนั้นรูด ล่างนะครับ ตัวเด่นตัววิ่งก็วิ่ง 2 ไปแล้วกันเนาะตามสูตร ถ้าเทียบกับสูตรเก่าคลิปที่แล้ว ที่จับคู่ชุดไว้ให้ นะครับ ก็จะน่าสนใจ สูตรเด่น งวด คลิปที่แล้วเนี่ยเราจับคู่ชุดไว้ถ้าสูตรไม่พลาดได้ 1 2 3 4 5 6 6 ชุดนะ เดี๋ยวจะตัดใช้ 6 ชุดนี้มาตัด ดูซิว่าตัวเลขน่าสนใจจะเหลือกี่ชุดนะเอาแบบ ไม่เอาปักหลักมาเทียบนะ ไม่เอาปักหลักมาเทียบใช้เลขเด่นอย่างเดียวนะเลขเด่น 5 ตัวแล้วก็เด่น 6 ตัวมาเทียบ เพราะฉะนั้น ตัวเด่นๆขึ้นมาก็ยังอยู่ที่ 52 อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเลขชนที่เลข 2 56 ก็อ่อนลงไปทันที อ่อนลงไปแต่ห้ามทิ้งนะครับพอชนสู่ปากหลักนะแต่ที่เด่นที่สุดคือ 52 ตัวกันตัวรอง ก็จะมี 92 กับ 82 97 ก็หายไป 84 หายไปนะ ถ้ามาเทียบกับ <coughs> สูตรเด่นล่าง 7 ตัว 7 สูตรนี้นะครับ ตัวเลข 2 เลข 2 ชน 7 สูตร รวมของเก่า เป็น 10 สูตรเลยนะรวมเพราะว่าเลข 2 สูตร 6 6 6 สูตรเนี่ย เขาชน 3 สูตร 5 สูตร 5 สูตร คลิปที่แล้วแอดลืมไปว่า จับชุดชนกี่สูตรเดี๋ยวแอดแป๊บหนึ่ง จำไม่ค่อยได้ อยู่ตรงไหน วางไว้ไหนเนาะ ปิวไปไหนแล้ว เจอแล้ว ขออภัย 1 2 3 4 5 6 6 สูตรเนาะ6 สูตร เนี่ย ก็52ก็ยังเด่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ6 สูตร6บวก7ก็เป็น13สูตรเลยนะ13สูตร ถ้าสูตรไม่พลาดเลยเนี่ยนะ จะเหลืออยู่แค่3ชุด นะครับ ก็คือ52 82 92เหลือ3ชุดนี้ นะ52 92 82เพราะฉะนั้นไม่มากไม่มายนะครับ ใครจะนำเฉพาะตัวเลขเด่น ชุดเด่นไป3คู่ชุดก็นำไปใช้งานได้เลยแต่ถ้ามันเทียบกับ สูตรปักหลักแล้วก็เหลืออยู่ชุดเดียวแล้วเข้าแต้มด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้แบบ ละเอียดละเอียดแล้วนะครับนี่ ให้สมาชิกได้ชมกันแบบละเอียดเลยนะ อ่ะใครไม่ทันยังไงสูตร ก็เลื่อนมาแล้วก็ หยุดแล้วก็แคปหน้าจอเอาทีละหน่อยก็ได้นะ แบ่งปันสูตรไม่หวงห้ามนะครับ ใครจะนำไปใช้งานเนาะ ทีนี้ แต่ละงวดบางทีสูตรเข้าแอดก็ไม่ได้นำมาเสนอให้ดูนะเพราะว่า มันมีหลายสูตรมีหลาย ชุดแอดก็จะเลือกเอาเฉพาะชุดที่ชอบส่วนตัวเท่านั้นเอง บางทีสูตรอาจจะมาแต่แอดไม่ได้นำมาก็ต้องขออภัย ใครที่มีสูตรแล้วก็ นำไปใช้งานกันเองก็ได้นะ แอดแบ่งปันสูตรฟรีๆอยู่แล้วนะ ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะ วันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ